สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับเรานะครับมาอยู่ในบทที่2นะครับเรื่องโครงงานกับการแก้ปัญหานะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรากันดีกว่านะครับ ครับต่อมานะครับในจุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะครับมีอยู่ด้วยกัน1ข้อนั่นก็คือสามารถวิเคราะห์ปัญหาและเลือกวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมครับ ต่อไปนะครับเรานะครับจะไปเรียนรู้นะครับระยะทั้ง3นะครับของการทำโครงงานกันนะครับซึ่งระยะที่1นะครับก็คือระยะเริ่มต้นโครงงานนะครับ2นะครับระยะพัฒนาโครงงานและ3นะครับระยะนำเสนอโครงงานนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูนะครับรายละเอียดนะครับของระยะเริ่มต้นกันนั่นก็คือสถานการณ์ต่างๆนะครับในที่นี้นะครับจะขอยกสถานการณ์ด้วยกันอยู่4สถานการณ์นะครับสถานการณ์แรกนะครับจะพูดถึงในเรื่องของปิดก๊อกน้ำและน้ำยังไหลออกมานะครับสถานการณ์ที่2นะครับก็คือต้นไม้แห้งตายนะครับสถานการณ์ที่3นะครับก็คือถนนมืดนะครับและก็สถานการณ์ที่4นะครับนั่นก็คือการเน่าเสียของมะม่วงนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับตัวอย่างของสถานการณ์ต่างๆที่นักเรียนสามารถนำมาดูแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะครับหากนักเรียนอยากศึกษาวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่ลิงก์นะครับ www.sciandmath.org ครับ ในระยะเริ่มต้นนี้นะครับสามารถเลือกเรื่องนะครับที่จะทำโครงงานด้วยการสำรวจปัญหาหรือความต้องการนะครับโดยมีอยู่ด้วยกัน3วิธี1นะครับสังเกตศึกษาข้อมูลจากสถานการณ์หรือชุมชนนะครับเพื่อศึกษาปัญหาหรือความต้องการนะครับ2ติดตามข่าวสารเหตุการณ์สำคัญต่างๆและสำรวจตนเองว่าสนใจปัญหาหรือความต้องการใดเป็นพิเศษ3นะครับคิดเชื่อมโยงว่ามีเรื่องใดนะครับที่ต้องการศึกษาเพิ่มเติมและนำมาตัดสินใจหรือว่าจะแก้ปัญหาหรือความต้องการนะครับที่ตนเองสนใจครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปเลือกหัวข้อนะครับการแก้ปัญหาได้นั้นนะครับเรามาทำความรู้จักถึงโครงงานกันก่อนนะครับซึ่งการแก้ปัญหาต่างๆนั้นนะครับจำเป็นจะต้องมีการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบนะครับเพื่อให้การทำงานนั้นนะครับบรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับการทำโครงงานนะครับเป็นกระบวนการนะครับเรียนรู้ที่สามารถทำให้นะครับนำไปใช้เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานอย่างเป็นระบบได้นะครับเปิดโอกาสนะครับให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้มีการตัดสินใจนะครับโดยใช้ข้อมูลที่หลากหลายนะครับและเป็นปัจจักษ์พยานนะครับที่สามารถตรวจสอบได้ เพื่อวางแผนและการดำเนินงานการแก้ปัญหานะครับจะได้ผลลัพธ์ที่สามารถแก้ปัญหาอย่างมีคุณภาพและนำไปใช้ได้จริงครับผม โดยประเภทของโครงงานในครั้งนี้นะครับแบ่งออกเป็น4ประเภทด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1นะครับโครงงานที่เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูลครับ2นะครับโครงงานที่เป็นการค้นคว้าและก็ทดลองครับ3นะครับโครงงานที่เป็นการศึกษาทางเชิงทฤษฎีนะครับหลักการหรือแนวคิดต่างๆนะครับและสุดท้ายนะครับ4นะครับโครงงานที่เป็นการประดิษฐ์และคิดค้นครับ ในส่วนของโครงงานนะครับที่เป็นการสำรวจนะครับรวบรวมข้อมูลนะครับโครงงานประเภทนี้นะครับเป็นโครงงานที่มีวัตถุประสงค์ในการรวบรวมข้อมูลนะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับได้นำข้อมูลนั้นนะครับมาจำแนกเป็นหมวดหมู่ในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับเช่นแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์แบบบันทึกนะครับเป็นต้น ในส่วนของโครงงานนะครับที่เป็นการค้นคว้าทดลองนะครับเป็นโครงงานนะครับที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อต้องการศึกษานะครับเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะนะครับโดยออกแบบนะครับในรูปผลการทดลองนะครับเพื่อศึกษาตัวแปรหนึ่งนะครับจะมีต่อผลกับตัวแปรหนึ่งนะครับที่ต้องการศึกษานะครับด้วยการควบคุมตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับโครงงานนะครับที่เป็นการศึกษานะครับทฤษฎีหลักการหรือแนวคิดใหม่ๆนะครับเป็นโครงงานนะครับที่มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อเสนอความรู้หรือหลักการใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังไม่มีใครนะครับเคยคิดหรือขัดแย้งมาก่อนนะครับหรือขยายจากของเดิมนะครับที่มีอยู่นะครับซึ่งต้องผ่านการพิสูจน์นะครับอย่างมีหลักการก่อนครับ และสุดท้ายนะครับโครงงานนะครับที่เป็นการประดิษฐ์คิดค้นนะครับเป็นโครงงานนะครับที่มีวัตถุประสงค์นะครับคือการนำความรู้ทฤษฎีนะครับหลักการนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับโดยประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆครับเพื่อประโยชน์ต่างๆนะครับหรืออาจจะเป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่หรือปรับปรุงของเดิมให้ดีขึ้นก็ได้ครับ โดยในที่นี้นะครับผู้เรียนนะครับจะต้องคิดและเลือกหัวข้อของโครงงานด้วยตนเองครับว่าอยากจะศึกษาอะไรทำไมถึงอยากศึกษาหัวข้อหรือโครงงานนั้นนะครับมักจะได้นะครับมาจากปัญหานะครับโดยคำถามหรือความอยากรู้อยากเห็นนะครับเกี่ยวกับเนื้อหาเรื่องต่างๆนะครับของผู้เรียนเองนะครับ หัวข้อของโครงงานนะครับควรเฉพาะเจาะจงและชัดเจนนะครับเมื่อใครได้อ่านนะครับชื่อเรื่องแล้วนะครับควรเข้าใจและเรียนรู้ว่าโครงงานของเรานะครับทำอะไรทำจากอะไรนะครับการกำหนดหัวข้อนะครับของโครงงานนั้นนะครับมีแหล่งที่จะช่วยนะครับกระตุ้นนะครับให้เกิดความคิดและความสนใจนะครับจากหลายแหล่งด้วยกันนะครับเช่นจากการอ่านหนังสือนะครับเอกสารบทความการเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะครับการฟังบรรยายจากทางวิชาการนะครับการเข้าชมนิทรรศการนะครับหรืองานประกวดโครงงานทางวิทยาศาสตร์นะครับการสนทนากับบุคคลต่างๆนะครับหรือการสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆนะครับรอบตัวนะครับเป็นต้นนอกจากนี้นะครับ ควรคำนึงถึงนะครับประเด็นต่างๆดังนี้นะครับ1นะครับความเหมาะสมของระดับความรู้และความสามารถของผู้เรียน 2. วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ครับ 3. งบประมาณ 4. ระยะเวลา 5. ความปลอดภัยและสุดท้ายนะครับแหล่งความรู้ครับ ครับจากเนื้อหาข้างต้นนี้นะครับในส่วนของการทำโครงงานนะครับเป็นเรานะครับจะมีการแบ่งออกเป็นนะครับ3ระยะด้วยกันนะครับนั่นก็คือ1นะครับระยะเริ่มต้น2นะครับระยะพัฒนาและ3นะครับระยะนำเสนอโดยในระยะเริ่มต้นนะครับถือเป็นระยะที่ให้เรานะครับสามารถเลือกปัญหาที่สนใจนะครับในการนำมาทำตัวโครงงานของเราได้นะครับซึ่งในตัวโครงงานนั้นนะครับยังสามารถแบ่งประเภทนะครับออกเป็นอยู่ด้วยกันอยู่ถึง4ประเภทด้วยกันนั่นก็คือ1นะครับโครงงานที่เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูล2นะครับโครงงานที่เป็นการค้นคว้าและทดลองครับ3นะครับโครงงานที่เป็นการศึกษาเชิงทฤษฎีหลักการหรือแนวคิดใหม่ๆและสุดท้ายครับ4โครงงานที่เป็นการประดิษฐ์คิดค้นนะครับโดยสามารถเลือกใช้โครงงานแต่ละประเภทนะครับให้ตรงกับปัญหาที่เรานะครับได้วางเอาไว้เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการจัดทำโครงงานดังกล่าวครับ